สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์อยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับสื่อสเปนนะครับชี้ว่านูนเญซน่าจะฟิตทันเจอเรอัลมาดริดนะครับรวมไปถึงโมดริชเนี่ยมั่นใจว่าสามารถบุกชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ ลิเวอร์พูลนะครับเป็นเต็งคว้าตัวเมสันเมาท์จากสายข่าวของเชลซีติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับพื้น SPC Smart Mat วัสดุเกรด Virgin ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหราและมีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นด้วยความหนาถึง 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันปลวกกันแบคทีเรียกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปีใครสนใจซื้อได้ที่ Home Pro กรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 063-208-1188 นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดก็มี 3 สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 02-105-455 การันตีความอร่อยนะครับฝาก Premium Craft Pizza แล้วก็ Smart Mat เอาไว้ด้วยนะฮะ ก็มาไล่เรียงประเด็นวันนี้ที่เตรียมมาฝากเพื่อนๆนะครับ เริ่มต้นมาดูดาร์วินนูนเญซกันก่อนเลยนะฮะ คือแน่นอนว่าในเกมชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหกำลังเล่นดีๆเลยนะฮะแต่ว่าไอ้จังหวะลงเนี่ย เจอทิปเปียเสียบใส่เนี่ย ก็หัวไหล่ลงแล้วก็เจ็บ แล้วก็คล็อปก็บอกว่าต้องรอลุ้นการประเมินก่อนทีเนี้ยผ่านมา 24 ชั่วโมงแล้วครับ จากวันเสาร์ที่เตะมาวันอาทิตย์ก็ยังไม่มีสายข่าวลิเวอร์พูลคนใดรายงาน นะไม่มีนักข่าวสายลิเวอร์พูลคนไหนรายงานก็เพราะว่าไม่แปลกใจครับพวกเขาอาจจะยังไม่ได้การบีฟจากสโมสรมาแต่ทีนี้เนี่ย ในอังกฤษไม่มีรายงานแต่ในสเปนครับมาก้าสื่อกระบอกเสียงของเรอัลมาดริด นะครับรายงานเนี่ยฮะตามที่เห็นในภาพนี้เลย นูนเญซนะครับได้รับอาการบาดเจ็บหัวไหล่ เอ็นหัวไหล่ตึงแต่เขาบอกว่า will arrive at Real Madrid ก็คือจะแบบเจอมาดริดได้ จะฟิตทันอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือพาดหัวนะอันนี้แปลจากภาษาสเปนมาเป็นอังกฤษอีกทีนึงก่อนนะ ทีนี้คนที่รายงานนะครับเราต้องมาดูชื่อนักข่าวจอห์นคาสโตก็ ผมก็ไม่รู้นะความน่าเชื่อถือความแม่นยำของเขาเป็นยังไงก็ลองไปดูใน Twitter จอห์นคาสโตของมาก้าก็ผู้ติดตามประมาณ 16,000 นะ เขาก็เป็นผู้สื่อข่าวคนหนึ่งของทางมาก้านี่แหละ ท่อนสำคัญครับคือท่อนนี้เขาบอกว่า หลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงนะหลังจากที่นูนเญซเจ็บมา มาก้าได้ learn ก็คือมาก้าได้รับรู้ข้อมูลมาว่าดาร์วินนูนเญซเนี่ย มีอาการบาดเจ็บ ที่เอ็นแต่มันไม่ใช่เจ็บเขาใช้คำว่า เนี่ย strain เนี่ย มันแปลว่าตึง มันแปลว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย มันก็คืออาการตึงแหละถ้าแปลเกี่ยวกับเอ็นนะ แบบมีตึงๆตรงบริเวณเส้นเอ็นของหัวไหล่ข้างขวา นะครับ But will come to Anfield Cat ก็คือจะน่าจะฟิตทันเจอเรอัลมาดริดในวันอังคารนี้ที่แอนฟิลด์ได้ อ่ะก็คือเป็นข่าวดีเลยฮะแล้วเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้ นะครับดาร์วินนูนเญซเนี่ยได้รับเข้ารับการรักษาเลยพอวันอาทิตย์เนี่ยก็คือรักษาแล้วก็ฟื้นฟูเลยเพื่อเร่งรีบให้ฟิตทันใน this key match ก็คือในการเจอแมตช์สำคัญกับเรอัลมาดริด ผมไม่รู้นะว่า <laughs> นักข่าวมาก้าท่านนี้ไปสืบทราบข้อมูลจากไหน มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถสืบทราบข้อมูลได้คือแน่นอนนักข่าวมาก้าไม่มีทางไปสอบถามวงในลิเวอร์พูลได้หรอกแต่เขาสามารถสอบถามผ่านเอเย่นต์นักเตะได้ เขาอาจจะมีเอเย่นต์นักเตะก็คือจอร์จเมนเดสอาจจะถามผ่านเอเย่นต์นักเตะไหมอันนี้ผมไม่ทราบ แม่นไม่แม่นเดี๋ยวรู้กัน <laughs> นักข่าวเนี่ยแม่นไม่แม่นเดี๋ยวรู้กันเพราะว่าเราเตะวันอังคารใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวเจอร์เก้นคล็อปก็สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วเดี๋ยวดูสิ่งที่คล็อปพูดถ้าคล็อปบอกว่านูนเญซฟิตทันมีโอกาสฟิตทันโอ้โหคาสโตนี่ถือว่าได้รับเครดิตเลยนะครับขออธิบายถึงอาการบาดเจ็บหัวไหล่หน่อยเนาะคือถ้ามันเป็นถึงเส้นเอ็นขาดเขิดอะไรแบบนี้อันนั้นมันต้องพักนานนะเนาะแต่อันเนี้ย เบื้องต้นเขาใช้คำว่าแค่เส้นเอ็นตึงอ่ะตึงเนี่ยสบายๆเลยก็มีโอกาสทันแหละถ้าพักฟื้นดีๆนะฮะอาจจะต้องพันหัวไหล่ลงหน่อยอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่า โดยเบื้องต้น ขอให้เป็นแบบนี้จริงเหอะขอให้ที่นักข่าวสเปนคนนี้รายงานเป็นความจริงทีนะฮะ แล้วก็ดาร์วินนูนเญซนะครับในเกมล่าสุดที่ชนะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเจ้าตัวก็ พอได้ยินเสียง แฟนบอลในสนามโห่ร้องนะฮะ นี่ แบบเรียกชื่อเขาร้องชื่อเขาอย่างเงี้ย นี่ก็ยิ้มแล้วก็โบกมือให้แฟนบอลนะ ช่วงนี้เขากำลังเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาแล้วก็ยิ่งได้ยินเสียงแฟนบอลแบบนี้ผมว่าก็ยิ่งเป็นในแง่ที่ดีนะครับพูดถึงเรื่องราวของซาร่าเมื่อวานหน่อยครับโอ้โหเมื่อวานนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ คือเวลา พูดอะไรออกไป บางครั้งอ่ะมันมีทั้งพูดผิดโดยที่รู้ตัว พูดผิดโดยที่รู้ตัวก็จะสามารถแก้ทันทีได้เลยว่าขออภัยครับผมผิดอย่างนี้ครับ กับมีอย่างที่สอง พูดผิดโดยที่ไม่รู้ว่าพูดอันนั้นไปสมองมันสั่งไปแบบเร็วมากแล้วโดยที่เราไม่รู้ว่าเราพูดอะไรไปหรือว่าเรานึกว่าเราพูดถูกแล้วแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราพูดอะไรออกไปซึ่งเมื่อวานนี้ผมน่าจะพูดผิดนะก็ไปย้อนดูอย่างที่บอกแล้วก็มีคนโอ้โหคอมเมนต์มากันเยอะ เป็นฟืนเป็นไฟกันเลยว่าโคตรแอ็ค มันไม่ใช่ใบแดงจุดโทษแค่ใบแดงอย่างเดียว คือจริงถามว่าจริงๆในสมองผมรู้ไหมว่ามันแค่ใบแดงรู้อยู่แล้วการออกมาคว้าข้างนอก โดยที่ใช้แขนคว้าเนี่ยมันก็แค่เป็นใบแดงมันไม่ใช่จุดโทษเพราะมันอยู่นอกกรอบผมก็รู้ หมายถึงในสมองนะแต่ไอ้ณโมเมนต์ที่พูดนั้นอย่างที่บอกมันพูดไปโดยที่ไม่รู้ตัวปากผมอาจจะลั่นไปโดยที่บอกสมองกับปากมันไม่ตรงกันมันลั่นไปเลยว่า ใบแดงจุดโทษ ก็ขออภัยตรงนี้แล้วก็อยากให้เข้าใจกัน คือผมอาจจะไม่ได้พูดผิดอย่างเงี้ยมานานแล้ว แต่มาพูดผิดใน2วันหลังเนี้ย ใช่ไหมฮะ แต่เดี๋ยวเชื่อเถอะในอนาคตผมก็พูดผิดแบบนี้อีก ไม่จำเป็นต้องทักกันทุกครั้งก็ได้นะฮะ อาจารย์ก็ถ้าจะทักก็ทักไม่เป็นไร จะเม้นก็เม้นมา แต่แค่บอกว่า บางทีอ่ะมันเป็นไปได้อ่ะมาเชื่อนะ เพื่อนๆลองพูดอะไรก็ได้ ทั้งวี่ทั้งวันพูดไปเรื่อยๆ มันก็ต้องมีพูดผิดกันบ้างถูกไหมฮะก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะฮะมากันที่ลูก้าโมดริชนะครับ ลูก้าโมดริชให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ผมเจอต้นฉบับเนี่ย คือเดอะมิลเลอร์นะ หนึ่งสิ่งที่ผมอยากบอกเพื่อนๆก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนะก็คือ ผมไม่รู้ว่าต้นฉบับมันมาจากอีกที่หนึ่งจริงๆไหมไม่รู้มิลเลอร์ไปเอามาจากไหน แต่มิลเลอร์สัมภาษณ์โมดริชมาแบบหลายประเด็นเลย นะครับ ถ้า มันจริง ก็ให้เครดิตเดอะมิลเลอร์แต่ถ้า โอ้โห เกิดเป็น fake quote ขึ้นมา เกิดเป็นคำพูดปลอมขึ้นมาเนี่ยมิลเลอร์ต้องรับผิดชอบเต็มๆเลยนะฮะ โดยมิลเลอร์เนี่ยแกก็เอาสิ่งที่โมดริชพูด เอาอย่างแรกโมดริชบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก ที่ลิเวอร์พูลปีนี้ทำไมฟอร์มจากปีที่แล้วลุ้น4แชมป์ปีนี้ทำไมถึง โอ้โห ตกไปขนาดนั้นแล้วก็ในช่วงหลังเริ่มกลับมาชนะได้ เขาก็หวังว่า ลิเวอร์พูลจะไม่ได้ว่ามา comeback อะไรในการเจอมาดริดของเขานะใน2เกมเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาก็รู้อยู่แล้วถึงศักยภาพของลิเวอร์พูลถ้าเกิดว่าทุกอย่างกลับมาคลิกได้ ผู้เล่นก็ยังเป็นผู้เล่น ชั้นยอดชุดเดิมอ่ะ ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้มันมีอยู่ท่อนหนึ่งก็คงจะพูดถึงการมาเยือนว่าคิดว่ายังไงการผลการตัดสินเหย้าเยือนนัดแรกเล่นที่แอนฟิลด์อะไรแบบเนี้ย ตัวของโมดริชครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่แป๊บนึงนะครับ ตัวของโมดริชบอกว่าเลกแรกครับ point สำคัญของเขาก็คือการเล่นเกมรับให้ดี มันจะเป็น could be the key เลยเป็นกุญแจสำคัญนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เขาเชื่อว่าเกมแรกที่แอนฟิลด์ ประตูน่าจะไม่เยอะ น่าจะไม่มีประตูเกิดขึ้นเยอะ และก็อาจจะประตูเกิดขึ้นน้อยด้วยทั้ง2แมตช์เลย แต่เขาบอกว่า but I see Real Madrid as a favorite นะครับเขามองว่า Real Madrid เป็นเต็งนะ เหนือกว่า แล้วก็ will go to Anfield looking for a victory จะไปแอนฟิลด์โดยที่ พยายามไปชนะที่นั่น และจุดเปลี่ยน2ก็คือเราต้องพยายามเขาบอกว่าพอได้ผลการแข่งขันที่ดีมา เกมนัดที่2ได้กลับมาเล่นในบ้านเอาจริงๆเขาบอกว่า ไม่ว่าเล่นบ้านใครมันก็เหมือนกันเพราะตอนนี้มันไม่มีลูกต่าง เขาเรียกอะไรนะ home away goal อ่ะมันไม่มีกฎประตูทีมเยือนอะไรแล้วไงแต่เขาบอกว่าการได้เล่นในบ้านนัดที่2เป็นสิ่งที่ดีกว่าเสมอเพราะว่าแล้วโดยเฉพาะยิ่งการได้เล่นในเบเนเบลของเขาเนี่ยเบเนเบลมันจะเป็นแบบ ส่วนสำคัญในการทำให้ทีมแบบเก็บชัยชนะในนัดที่2ได้อะไรแบบนี้โมดริชก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแบบนัดแรกก็จะบุกแบบ ตั้งเป้า มุ่งมั่นแล้วก็มองว่าเหนือกว่าและจะสามารถบุกไปชนะได้มุ่งมั่นที่จะไปชนะให้ได้แล้วก็นัดที่2ก็จะมาเก็บที่เบเนเบลต่อ นะครับนั่นก็คือแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะการที่โมดริชพูดอย่างเงี้ย ถ้าเขามาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วบอกไม่มั่นใจเลยมาแอนฟิลด์ต้องใส่จะไม่ไหวมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะก็แต่ว่าก็เป็นถือว่าเป็นสีสันที่นำมาฝากกันแล้วก็ถ้ามองในแง่ดี ลิเวอร์พูลชอบเวลาใครออกมาเจออะไรก่อนเกมแบบนี้ชอบนะฮะ มากันที่เรื่องราวของเมสันเมาท์กันบ้างนะครับนักข่าวสายฟุตบอล ของเชลซีนะครับที่ชื่อว่านิกซ่าคินเซล่านะครับ ก็มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งอาจจะไม่ถึงขั้น tier หนึ่งแต่ก็ฟังได้ครับคนนี้นะเท่าที่ถาม petrboat มา เขาก็พูดถึงสถานการณ์นี่แหละว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเมสันเมาท์กับเชลซีตอนนี้มันไม่คืบหน้าตัวเมสันเมาท์เนี่ยต้องการค่าเหนื่อยระดับ 250,000 ซึ่งต้องเท่ากับพวกลีสเจมพวกอะไรที่เป็นตัวท็อปของสโมสรนะต้องการเท่านั้นแต่ว่าทางเชลซียังไม่ให้เพราะว่ามองว่าตอนนี้ฟอร์มไม่ดีฟอร์มตกด้วยก็ยังเจรจากันไม่ลงตัวทีนี้เนี่ย point สำคัญก็คือเขาบอกว่าถ้าเจรจาไม่ลงตัวขึ้นมานะทีม Big Six เนี่ยจะมาล่าตัวเมสันเมาท์แน่ๆแต่เขาบอกครับว่าลิเวอร์พูล lead the way นะฮะ as an alternative destination ก็คือ ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง lead the way ก็คือเป็นผู้นำอ่ะในหนทางที่ถ้าเกิดว่าตัวนักเตะจะอยากย้ายขึ้นมาเนี่ย ลิเวอร์พูลเป็นเต็งแต่ก็ประมาทไม่ได้เขาบอกแมนยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณก็ไปตัดไม่ได้นะสามทีมนี้ที่เป็นเต็งร่วมแต่ว่าลิเวอร์พูลจะเต็งสุด นะเขาคงทราบข้อมูลมาแหละครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะแบบชื่นชอบนักเตะจริงๆซึ่งก็ค่อนข้างตรงกับนักข่าวสายหงส์ที่ก็ไม่มีใครปฏิเสธเมสันเมาท์เลย นะครอปน่าจะชอบเมสันเมาท์จริงๆด้วยนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของลูก้าซูซิสนะครับนะก็เป็น มิดฟิลด์ของเรดบูลซาบวกเคยมีข่าวกับเราแล้วล่าสุดเนี่ย จาเก้ทาวบอตนะครับของ Transfer ฟุตบอล Transfer นะครับก็ confirm ว่าลิเวอร์พูล ยังคงเล็งเป้าหมายคนนี้อยู่จริงๆในหนึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลเล็งอยู่นะฮะ โดยเขาบอกนะครับว่า ลิเวอร์พูลครับทีมงานซื้อขายลิเวอร์พูลได้มีการ ร่างชื่อ นักเตะไว้แล้วว่าจะซื้อใครบ้างเล็งไว้แล้วว่าใครบ้างเป็นเป้าหมายอันดับ1 2 3 4 5 6อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งซูซิตเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนเขาไปทราบข้อมูลมาและ จุดเด่นก็คือนอกจากเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงของอายุเพิ่ง20นะทีมชาติโครเอเชียด้วย นอกจากอย่างนั้นแล้วเจ้าตัวยังเขาเรียกว่ามีค่าตัวที่ไม่แพงด้วย 15-20 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลเป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจด้วยนักเตะเล่นมา57เกมใน3ซีซั่นยิงไป9ประตู ทั้งนี้เป้าหมายอันดับ1ของลิเวอร์พูลก็ยังเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับทางทาบอตก็ยัง confirm นะครับว่าเบลลิงแฮมคือเป้าหมายอันดับ1และแน่นอนลิเวอร์พูลนอกจากมีเงินในการซื้อจูดเบลลิงแฮมแล้ว เขาบอกว่าน่าจะยังมีเงินไปซื้อมิดฟิลด์อีกคนนึงได้ด้วย อยู่ที่ว่าไอ้มิดฟิลด์อีกคนนึงจะเป็นใครคือจูดเนี่ยแพงทีเนี้ยพอแพงปุ๊บอีกคนนึงอาจจะต้องเป็นราคาที่ถูกลงมาก็จะมีชื่อของเมื่อสักครู่นี้ก็คือซูซิต แล้วก็มีเคปเลนทูรามนะครับ นี่ของนีสใช่ไหม คนนี้ที่เคยมีข่าวกับเรา มีคาร์ดูโคเน่หรือว่ามานูโคเน่นั่นแหละของโบรุสเซียมุนเช่นกัดบัตอยู่ใน list แล้วก็มีเมสันเมาท์ก็รายงานตรงกับ นิซ่าคินซาร่าเมสันเมาท์ นะครับเขาบอกเลยว่าสมมุติถ้าลิเวอร์พูลซื้อเป็นจูดคู่กับ ตูรามจูดคู่กับโคเน่จูดคู่กับเมาท์จูดคู่กับซูซิตอ่ะมันจะต้องเป็นคู่คือจูดอ่ะยืนพื้นหนึ่งและอีกตัวหนึ่งต้องผสมด้วยตัวที่ราคาไม่แพงมากนัก ขณะที่ในรายของไลซ์เนี่ยทาบอตบอกว่า ไลซ์ ลิเวอร์พูลก็ชอบนะแต่ณเบื้องต้นเวลานี้ยังไม่ใช่เป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูล เขาบอกว่าเจ้าของลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมหนุนหลังคล็อปเต็มที่ในการสร้างทีมใหม่ นอกจากนี้ในแผงกองหลังเนี่ย ทาบอตบอกว่าลิเวอร์พูลชอบอย่างที่เคยรายงานไปแล้วเขารายงานไปแล้วนะว่ากวาดิโอนลิเวอร์พูลก็ชอบมากแต่เพียงแค่ว่าราคาแพงไปเพราะว่าต้องไปลงทุนในมิดฟิลด์ก็เยอะแล้ว แต่ว่าคนที่เป็นไปได้มากกว่าน่าจะเป็นพวกอันโตนิโอซิลวาของเบนฟิก้าหรือกอนซาโลอิกนาซิโอของสปอร์ติ้งลิสบอน อันนี้เป็นไปได้มากกว่าราคาจะไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ จาราดเบดเวดนะครับคนนี้ก็เป็นกองหลังของเอเวอร์ตันปัจจุบันมายืมตัวกับ PSV แล้วเล่นได้ดีแต่ว่าน่าจะยากเพราะว่าการย้ายโดยตรงระหว่างลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันยากมาก ย้ายแบบตรงๆอ่ะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะก็ต้องกรองไว้ก่อนนะครับแต่ว่า ก็ได้เห็นทิศทางพวกรายชื่อที่ทาวบอร์ดกล่าวมามันเป็นรายชื่อที่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงๆนะมันมีตรงกับที่นักข่าวสายหงส์เคยรายงานเหมือนกันนะ ไม่ค่อยจะเป็นชื่อที่มั่วเท่าไหร่ ส่วน สีสันอื่นๆนะครับจูดเบลลิงแฮมเมื่อวานนี้ครับก็นอกจากพาทีมชนะแล้วยังเป็นการพาทีมชนะ นัดที่50ในบุนเดสลีกาด้วยซึ่งด้วยวัยเพียงแค่19ปีกับ235วันเป็นนักเตะบุนเดสลีกาที่ อายุน้อยที่สุดที่สามารถพาทีมชนะด้วยจำนวนเท่านี้ ก็ถือว่าสร้างสถิติคือ มันเก่งมากฮะจูดเบลลิงแฮมนะครับ ทำสถิตินู่นนี่นั่นขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน เมื่อวานนี้เบนโดครับพอหลังจากหายเจ็บกลับมาเมื่อสักสัปดาห์ก่อนก็ได้ลงเล่นใน U21 แล้วได้ลงไปเคาะสนิมหน่อยก็ลงเล่นเต็มเกมก็เป็นเสมอครับลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซี U21 0-0 นะฮะก็ถือว่าค่อยๆเรียกความฟิตไปนะเจ้าหนูทิ้งท้ายกันที่ซาดิโอมาเน่คนหน้าเก่าคนรักที่เราคุ้นเคยนะฮะ ล่าสุดนี้เขาไปออกใน นี่ฮะ เป็นเหมือนแบบ คลิปกับทาง11 Sport 11 ทีมสปอร์ตนะครับแหมแป๊บนึงนะคอมผมอืดมาก นี่ครับ ก็เหมือนถามว่า speed ใครเร็วสุดเขาก็บอกว่าเป็นแบบเอาคนที่เคยร่วมงานมานะนับเฉพาะคนที่เคยร่วมงานมาด้วย เขาก็บอกเป็นอฟองโซเดวี่โหก็จริงๆนะอฟองโซเดวี่มันเร็วจริงไอ้แบ็กซ้ายของ ก็ว่ากันไป dribbling เลี้ยงก็บอกว่าเป็น อะไรนะจำเอามูเซล่าแม่งเลี้ยงเก่งจริงมูเซล่าแม่งเลี้ยงเก่งจริงทุกคนได้เคยดูมูเซล่าเลี้ยงก็จะรู้ intelligent ฉลาดสุดใช่ไหม ก็น่าจะเป็น คิมมิช Flair นี่ผมไม่มั่นใจว่าแปลว่าอะไรนะ แต่เขาก็ให้เป็นคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหน้าตาคนนี้คือใครอีก มีอันนึงผมแปลไม่ออก แต่ว่าอันนี้ finishing ทีนี้มันเข้าสู่ลิเวอร์พูลแล้ว นึกแป๊บหนึ่งโอริกี้ คนที่เขาเคยร่วมงานมาด้วยเขาบอกโอริกี้จบสกอร์ดีสุด เชโด แล้วก็ ผู้นำ leader ability คนที่มีแบบทักษะผู้นำดีที่สุดที่เคยร่วมงานมาด้วยในชีวิต จอร์แดนเฮนเดอร์สัน กัปตันที่ดีที่สุด กองหลังใครที่เล่นเกมรับดีสุดคูลิบารีนี่เขาพยายามให้เครดิตไปที่แบบเพื่อนร่วมชาติเขานะ แบบเซเนกัลเหมือนกันไง จริงๆผมว่าฟานไดเก่งกว่านะ แต่ว่ามาเน่น่าจะแบบอย่างน้อยเขาเคยร่วมงานกับคูลิบารีในทีมชาติแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้ก็ยังมีใจรักลิเวอร์พูลให้มา2คนเนี่ยขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับชื่นชอบคลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ สามารถกดสมัครสมาชิกได้ ถ้าต้องการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยกดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคน วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ